ไปดูความคืบหน้าคดีที่ตำรวจนครนายกนะคะ วางแผนนำเงินกว่า เก้า ล้านบาทไปล่อซื้อไอซ์จากเสือปุ่น เป็นคนดังในโซเชียล
อืม
แต่ปรากฏว่าถูกฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยซ้อนแผนไม่มียามาให้
อ้าว
ที่สำคัญคือจับสายของตำรวจมัดมือแล้วก็หวังจะรีดเงิน ส่วนนั้นคือจับเสือมือเปล่าค่ะ
โอ้โฮ ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือปรากฏว่าตำรวจไปจับผู้ต้องหาได้มากกว่า สิบ คน และไปพบบัตรว่าส่วนหนึ่งเป็นที่ปรึกษากตตรสภ.บางใหญ่ด้วยค่ะ
อุ๊ย
คดีนี้เริ่มต้นจากชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกวางแผนกันนะคะ ล่อซื้อไอซ์ ห้าสิบ กิโลกรัม มูลค่า เก้า ล้านบาทจากเสือปุ่น เป็นคนดังในโซเชียล โดยตกลงนัดหมายกันที่ห้างในจังหวัดนครนายกดูเงินก่อน แต่กลุ่มของเสือปุ่นเนี่ยบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมนำยามามอบให้ที่ห้างสรรพสินค้า แต่อ้างว่าให้ไปรับที่อำเภอบ้านนา จากนั้นเมื่อถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ากลุ่มของเสือปุ่นเอ่อเสือปุ่นใช้ปืนตบสายตำรวจ และจับมัดมือทำให้ชุดปฏิบัติการพิเศษ และสืบจังหวัดเตรียมเข้าชาร์จ และเข้าไปช่วยเหลือสุดท้ายเนี่ยฝ่ายของเสือปุ่นหนีเข้าป่า แต่ก็จนมุมถูกจับได้รวม สิบ คนนะคะ คือไม่มียาจริงๆเนี่ยวางแผนจะปล้นเงินเขา
อืม
เหลืออีกสองคนนะคะ ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ ตัวของฝั่งเสือปุ่นเองก็รับสารภาพบอกว่าไม่มียาไอซ์และตั้งใจมาปล้นตั้งแต่แรกทำให้จากคดีล่อซื้อยาเปลี่ยนเป็นคดีปล้นทรัพย์แทนแต่ที่เป็นประเด็นเพิ่มมาคือหนึ่งในคนที่ถูกจับ มีบัตรประจำตัวที่ปรึกษาประธานกตตรสภ.บางใหญ่ ก็คือคณะกรรมการตำรวจของสภ.บางใหญ่ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเรื่องนี้มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือไม่ ล่าสุดเราตรวจสอบไปที่ดรปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์นะคะ หรือว่าดรแก้ว ผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในฐานะอดีตประธานกตตรจังหวัดนนทบุรีภาคเอกชน ขอสอบถามข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ ระบุว่าบุคคลที่ปรากฏในภาพบัตรประจำตัวเคยเป็นที่ปรึกษาของประธานกตตรสภ.บางใหญ่จริง แต่พ้นจากตำแหน่งไป สอง ปี โดยตำแหน่งดังกล่าวมีการแต่งตั้งขึ้นเองจากสถานีตำรวจ และประธานของกตตรของสภ.นั้น ไม่ได้เกิดจากการแต่งตั้งทางราชการ ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักกับชาวบ้านเข้าถึงชุมชน แต่ไม่ใช่บุคคลมีอิทธิพล หรือเอาตำแหน่งไปแอบอ้างได้ เพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไร ส่วนตนเองเนี่ยเป็นประธานกตตรจังหวัดนนทบุรี ไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้ แต่กรณีที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของกตตรได้ค่ะ
ครับ